ชูครีมหรือที่คนไทยชอบเรียกกันว่าเอแคลร์จนติดปากแต่จริงๆชื่อขนมนี้คือชูครีม ลองมาทำสูตรนี้กันดูครับตัวแป้งหอมนุ่มตัวไส้หอมมันหวานกำลังดีทำกินทำขายได้หมดพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
น้าตึ๋ง
เราจะมาเริ่มกวนไส้กันก่อนนะครับโดยส่วนผสมก็จะมีดังนี้ครับ แป้งข้าวโพดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม นมสดรสจืดเก้าร้อยกรัม ไข่ไก่เบอร์สอง หกฟองเกลือป่นประมาณหนึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายสามร้อยกรัม เนยสดรสจืดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมถ้ามีเป็นเนยเค็มก็ตัดเกลือป่นออกนะครับแล้วก็กลิ่นวานิลาเล็กน้อยสำหรับสูตรนี้จะบีบไส้ได้ประมาณร้อยลูกนะครับถ้าใครจะทดลองทำน้อยๆก็ใช้สูตรเล็กนะครับซึ่งสูตรเล็กก็จะทำได้ประมาณสามสิบลูก เอาละครับไปดูขั้นตอนการกวนไส้กันเลยครับ เตรียมอ่างผสมแล้วเทแป้งข้าวโพดลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น นมสดรสจืด จากนั้นใช้ตะกร้อมือคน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 ให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีสังเกตดูให้แป้งละลายจนหมดเม็ดแป้งนะครับส่วนน้ำตาลทรายละลายไม่หมดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไปตุ๋นต่อด้วยความร้อนน้ำตาลทรายเขาก็จะละลายไปเอง จากนั้นก็มาเตรียมในส่วนไข่ไก่กันโดยใช้ไข่ไก่ทั้งฟอง ตีแค่พอให้ไข่แดงและไข่ขาวเข้ากันดีไม่ถึงขนาดต้องฟูนะครับ เสร็จแล้วก็กรองด้วยกระชอนสักหนึ่งรอบ จากนั้นนำไข่ที่กรองแล้วเทผสมลงไปกับส่วนผสมแรกที่พักไว้ ใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากัน ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมหม้อตุ๋นกันครับ การกวนไส้คัสตาร์ดเราจะรองหม้อคัสตาร์ดด้วยหม้อน้ำร้อนอีกชั้นหนึ่งก็เพื่อให้เนื้อคัสตาร์ดค่อยๆสุกเนียนอย่างเสมอกันไม่จับตัวเป็นลิ่มโดยเราจะซ้อนหม้อกันแบบนี้ครับ แล้วจึงค่อยนำไปตั้งไฟโดยใช้ไฟอ่อน ใช้ตะกร้อมือคนไปเรื่อยๆอย่าหยุด ใช้เวลากวนแบบนี้ไปประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็จะได้คัสตาร์ดที่ข้นขึ้น จากนั้นก็เติมกลิ่นวานิลาหรือกลิ่นนมเนยตามชอบนะครับ ปิดท้ายด้วยเนยสดรสจืด กวนต่อจนเนยละลาย ก็ปิดไฟยกลงได้เลย ซึ่งไส้คัสตาร์ดเมื่อเย็นตัวลงแล้วก็จะข้นขึ้นอีกเล็กน้อย ดังนั้นก็ไม่ต้องกวนให้ข้นจนเกินไป เพราะว่าถ้าข้นมากเนี่ยมันจะทำให้บีบไส้ยากนะครับ พักให้ไส้เขาเย็นตัวลงสักหน่อยก็แลบแล้วใส่ตู้เย็นไว้นะครับ
น้าตึง
หลังจากทำตัวไส้คัสตาร์ดเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาแช่ตู้เย็นรอไว้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำตัวแป้งกัน ซึ่งน้าตึ๋งได้ลงไว้ให้ทั้งสูตรเล็กแล้วก็สูตรใหญ่เลยนะครับ โดยสูตรใหญ่เนี่ยจะทำได้ประมาณ หนึ่งร้อย ลูก ส่วนผสมก็จะมีน้ำเปล่า สี่ร้อยแปดสิบ กรัม นมสดรสจืด สองร้อยสิบ กรัม เนยจืด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำมันพืช หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม น้ำตาลทราย สาม ช้อนโต๊ะ เกลือป่นประมาณ หนึ่ง ช้อนชา แป้งเค้ก สามร้อยหกสิบ กรัม ไข่ไก่สดๆ เบอร์สอง ใช้ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ฟองครับ ส่วนสูตรเล็กเนี่ยจะทำได้ประมาณ สามสิบ ลูก พอดูสูตรกันแล้วก็ไปลงมือทำกันเลยครับ ในการทำตัวแป้งเราก็จะเริ่มด้วยน้ำเปล่า สี่ร้อยแปดสิบ กรัม นมสดรสจืด สองร้อยสิบ กรัม น้ำมันพืช หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม เนยสดจืด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย สาม ช้อนโต๊ะ เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็เอาส่วนผสมทั้งหมดในหม้อเนี่ยขึ้นตั้งไฟกลางๆ คนบ่อยๆจนเนยละลาย ต้มต่อไปจนส่วนผสมเริ่มเดือดก็หรี่ไฟลงเป็นไฟอ่อนๆ แล้วก็ค่อยๆเติมแป้งเค้กที่ตวงเอาไว้ลงไป ใช้พายคนเร็วๆ ถึงตอนนี้ก็ดับไฟได้เลยนะครับ เราจะคนเร็วๆจนหมดเม็ดแป้ง คนต่อไปจนแป้งเริ่มร่อนออกจากภาชนะ และเดี๋ยวเราจะเอาไข่ไก่สดๆลงผสม ซึ่งก็ต้องรอให้แป้งอุ่นๆสักหน่อยนะครับ ดังนั้นเราอาจใช้เครื่องตีหัวตะกร้อตีสปีดต่ำเพื่อช่วยให้ตัวแป้งคลายความร้อนได้เร็วขึ้น พอแป้งอุ่นๆกะว่าพอเอามือจับได้ก็เทลงอ่างผสมใบใหญ่ ทยอยตอกไข่ใส่ลงไปทีละน้อยแล้วก็ใช้เครื่องตีหัวตะกร้อตีผสมไปเรื่อยๆจนครบจำนวนไข่ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าตัวแป้งเขาจะค่อยๆเหลวขึ้นเรื่อยๆนะครับก็กะดูความเหลวว่าสามารถเอามาบีบเป็นลูกๆได้โดยง่ายแต่ก็ต้องไม่เหลวจนเกินไปซึ่งถ้าข้นเกินไปก็จะบีบยากอีกครับวิธีการสังเกตลักษณะแป้งง่ายๆอีกอย่างนึงก็คือใช้พายตักขึ้นมาแล้วแป้งจะต้องทิ้งตัวลงมาเป็นรูปตัว วี แบบนี้นะครับ
น้าตึ๋ง
เอาแป้งที่ผสมไว้ใส่ถุงบีบแล้วก็บีบแป้งลงบนถาดที่ปูด้วยแผ่นรองอบตามในคลิปจะบีบขนาดประมาณเหรียญสิบบาทซึ่งขนาดจะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับถ้าบีบให้ขนาดเล็กลงมาหน่อยก็จะได้จำนวนลูกมากขึ้นไม่จำเป็นต้องบีบให้มีลวดลายสวยงามนะครับแค่ให้ได้ทรงกลมสูงหน่อยก็โอเคแล้วครับ ก่อนจะบีบแป้งเราก็วอร์มเตาอบไว้ก่อนนะครับโดยวอร์มเตาอบให้ได้อุณหภูมิประมาณสองร้อยองศาจากนั้นก็นำตัวแป้งเข้าอบได้เลยเราจะต้องอบไฟแรงนะครับ เมื่ออบไปสักพักตัวแป้งจะเริ่มพองและมีเม็ดฟองน้ำเริ่มผุดออกมาจากตัวแป้งวิธีสังเกตว่าแป้งสุกได้ที่ก็คือตัวแป้งพองกลมสวยและมีสีเหลืองทองเม็ดฟองน้ำที่ผุดขึ้นหายไป ซึ่งในช่วงท้ายเราจะลดไฟลงมาสักหน่อยก็ได้โดยใช้เวลาอบทั้งหมดราวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีเมื่อแน่ใจว่าแป้งสุกดีแล้วก็เอาออกจากเตาได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะเอาตัวไส้ที่แช่ตู้เย็นไว้มาใส่ในถุงบีบแล้วก็บีบใส่ตัวแป้งนะครับ ซึ่งข้อควรจำก็คือไส้และตัวแป้งต้องเย็นนะครับไม่อย่างนั้นขนมจะเสียง่ายและเก็บไว้ไม่ได้นานนะครับ บีบไส้เสร็จแล้วเราก็บรรจุลงกล่องจัดเก็บในตู้เย็นเพื่อยืดอายุขนม ซึ่งชูครีมสูตรนี้แป้งจะนุ่มหอมไส้หวานมันกำลังดีทำไว้ทานเองหรือทำขายได้เลยครับและถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากครับเจอกับน้าตึ๋งในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ